วันนี้ตอนเที่ยงๆพาเที่ยวพาชมพาดูบริเวณรอบๆวัดวันนี้ได้มีโอกาสอากาศกำลังพอดี อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 3-4-5 องศา วันนี้มีโอกาสพาเที่ยวพาชมพาดูบริเวณรอบๆวัด หลังจากที่อากาศดีเดี๋ยวก็เป็นใจ พาเที่ยวพาชมพาดูบริเวณรอบๆหลายๆสถานที่มีโอกาสพาเที่ยวพาชมพาดูป่าสน วันนี้จะพาเที่ยวพาชมดูบริเวณรอบๆพาเที่ยวพาชมพาดูบริเวณรอบๆวันนี้เป็นวันจันทร์หลังจากที่อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ3องศาดีอกดีใจอุณหภูมิอากาศเต็มอกเต็มใจให้วันนี้3องศาถือว่าดีมากเลยแต่ว่าก็มีลมนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าใช้ได้วันนี้เป็นวันจันทร์อากาศปลอดโปร่งลมแต่ว่าก็ถามว่าหนาวไหมหนาวแล้วก็เย็นหนาวเย็นละเยือกเพราะว่าช่วงนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ3องศาวันนี้พาเที่ยวพาชมพาดูป่าสนต้นไม้ไม่สนใจใครก็คือต้นสนนี่ต้นไม้อย่างอื่นก็ต้องไปตามกาลเวลาอย่างเช่นต้นเมลเบิร์นต้นนี้ก็รอจังหวะรอจังหวะพาเที่ยวพาชมพาดูบริเวณรอบๆวันนี้ดูดวงอาทิตย์สวยสดงดงามในต่างประเทศวันนี้อากาศเปิดเป็นใจให้หลายๆอย่างได้มีโอกาสช่วงนี้ถ้าเข้าสู่ฤดูร้อนขึ้นมาแถวนี้ป่าหญ้าแถวนี้ก็จะเขียวชอุ่มวันนี้พาเที่ยวพาชมพาดูบริเวณรอบๆพาเที่ยวพาชมพาดูบริเวณเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงพาเที่ยวพาชมพาดูต้นไม้อากาศก็เป็นอกเป็นใจอากาศหนาวช่วงนี้หิมะก็ละลายหมดแล้วหายไปพร้อมกับสายลมและแสงแดดหิมะก็ละลายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์จะชั่วจะดีประดับไว้ในโลกา <coughs> ส่วนมากก็อ่านประวัติแต่คุณงามความดีถ้าอ่านประวัติคุณงามความไม่ดีต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงวันนี้พาเที่ยวพาชมพาดู <coughs> บริเวณกว้างๆทุ่งหญ้าได้มีโอกาสพาเที่ยวพาชมพาดูก่อนจะเข้าสู่ฤดูร้อนอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านี้จะเข้าสู่ฤดูซัมเมอร์ซัมเมอร์ก็จะเป็นหน้าร้อนอ่ะบ้านเราเรียก ช่วงนี้ก็หิมะ หมดแล้วช่วงนี้ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งดีใจ ตราบใดยังไม่ถึงวันที่ 20 เมษาก็ยังถือว่ามีโอกาสอยู่ อย่างน้อยก็ต้องให้มันถึงวันที่ 20 เมษา ให้ถึงวันที่ 20 เมษา ถ้าถึงวันที่ 20 เมษาตอนไหนก็โอเค ก็ตอนนั้นก็เลยบอกว่า โล่งอกโล่งใจไปอีกทีหนึ่ง ถ้าว่าถึงวันที่ 20 เมษา ถ้าไม่มีหิมะ ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง ถ้าไม่มีก็สงสัยจะเป็นโชคดีอ่ะ 20 เมษาเมื่อไหร่ วันนี้พาเที่ยวพาดมพาเดินพาชม เดินมาดู ประตูโขงทางเข้าวัดบ้านเราเรียกว่าประตู วัดนี่จะเปิดตลอด 24 ชั่วโมง เปิดจะไม่ปิดเหมือนกับประตูอย่างอื่นต้องมีโค้ดมีเคิร์ด ประตูต้อนรับตลอด 24 ชั่วโมง ประตูที่ไม่มีความปิดคือประตูวัด ช่วงนี้เป็นช่วง เย็นช่วงนี้แดดร่มลมตก พาเที่ยวพาชมพาดูบริเวณ พื้นที่รอบๆ ได้มีโอกาส พาเที่ยวพาชมพาดู ตอนนี้ไปดูทางด้านหลังประตู ต้องไปทางไปต่อไปจะไปด้านหน้า มีโอกาสพาเที่ยวพาชมพาดู ทาง หน้านี่ก็เป็นที่ทำเพาะ การเกษตร ปลูกข้าวโพดสาลี ช่วงนี้ก็พาเที่ยวพาชมพาดู บริเวณกว้างใหญ่ไพศาล พาเที่ยวพาชมพาดู รอบแรกก็คิดว่าหิมะมันจะหมดแล้วต้องขอโทษ ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าออกมาทางนอกวัดนี่เพิ่งเห็น หิมะยังมี ยังมี ยังมี ยังมีอยู่นิดหนึ่งนิดหนึ่งอ่ะ ที่ขาวๆนั่นนะ นั่นนะ ทีแรกก็ว่าหิมะมันหมดแล้วนะ ที่เห็นนี่ขาวๆนี่นะนี่ ที่แรกก็ว่าหิมะมันหมดแล้วนะนี่นี่ นี่ ในที่สุด <laughs> มันก็มีอยู่นะนี่หิมะ หิมะยังมีอยู่ ยังไม่หมด ทีแรกนึกว่าหิมะหมดแล้ว ทีแรกก็คิดว่าหิมะหมดแล้วแต่ที่จริงก็หิมะยังไม่หมดอ่ะ หิมะยังไม่หมด พาเที่ยวพาชมพาดูบริเวณรอบๆวัดวันนี้ ประตูทางเข้าวัดแต่ยังไม่เปิดยังไม่ปิดนะ เปิดต้อนรับทุกท่านสำหรับคนไหนที่อยากจะเข้าวัด ประตูอย่างอื่นอาจจะปิด แต่ประตูวัดนี้เปิดตลอด 24 ชั่วโมง เปิดรับทุกท่านที่มีศรัทธาตลอด ไม่จำเป็นต้องมาถวายภัตตาหารเพลอย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องมารดน้ำมนต์อย่างเดียว มานั่งสมาธิ มาสวดมนต์ไหว้พระ มาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เดินจงกรม สงบจิตสงบใจ หรือมาช่วยเหลือคณะสงฆ์ซ่อมแซมนู่นซ่อมแซมนี่กวาดทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆล้างห้องน้ำห้องในทางนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้วสำหรับวันนี้ ธรรมสวัสดีในต่างแดนขอยุติแต่เพียงเท่านี้สาธุ